ตำนานทหารผี สุดยอดทหารของเมืองไทย สงครามโลกครั้งที่สอง ในสงครามเวียดนามพบทหารเวียดนามเหนือได้ส่งใบปลิวนี้ เพื่อเป็นคำเตือนต่อทหารเวียดนามเหนือเอง และฝ่ายพันธมิตรคือเวียดกงและเวียดมิน ถ้าหากปะทะกับกองกำลังไม่ปรากฏฝ่ายให้พวกทหารพึงระลึกไว้ว่า หนึ่ง ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วหยุดยิงเป็นระยะระยะและมีปืนใหญ่ ยิงสนับสนุนมานั่นคือทหารอเมริกัน สอง ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วหมอบหรือคลานต่ำนั่นคือทหารเวียดนามใต้ สาม ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวนั่นคือทหารลาว สี่ ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วไม่มีปืนใหญ่หรือนกยักษ์เครื่องบิน มาสนับสนุนไม่รู้จักหยุดยิงไม่รู้จักหมอบไม่รู้จักคลานไม่รู้จักถอยเอาแต่วิ่งเข้าใส่บางรายยิงไม่ตายบางรายยิงไม่เข้าจงระวังไว้นั่นคือทหารไทยณฐานที่มั่นทหารเสือพรานของไทยแห่งหนึ่งที่เวียดนามใต้จำชื่อฐานไม่ได้ทหารเวียดนามเหนือพยายามตีฐานนี้หลายสิบครั้งแต่ก็ไม่แตกจึงส่งกองพันกล้าตาย ที่ ยี่สิบเอ็ด ให้มาตีซึ่งเป็นกองพันเดียวของทหารเวียดนามเหนือที่ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อกองกำลังใดๆทั้งอเมริกันและเวียดนามใต้และกองพันนี้ขึ้นชื่อที่สุดด้านความโหดร้าย และการทารุณเชลยโดยวิธีลูเรตใส่กระสุนหนึ่งนัดในลูกโม่แล้วผลัดกันยิงจนเป็นที่กล่าวขานกันทั่วเช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใสทหารเวียดนามเหนือกองพันกล้าตาย ที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวน หกร้อย นายได้เข้าตีฐานที่มั่นทหารไทยโดยทหารไทยมิได้ตั้งตัวทหารไทยมีกำลังเพียง หนึ่งร้อย ห้าสิบ นายเห็นได้ชัดว่าถูกรุมแบบ ห้าต่อหนึ่ง ปะทะกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมงทหารเวียดนามเหนือแตกพ่ายไป ผลจากการสู้รบฝ่ายข้าศึกตาย สี่ร้อยห้าสิบสาม ศพ และบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถหนีได้ สิบหก นายฝ่ายเราตายเพียงหนึ่งศพ และบาดเจ็บเล็กน้อย ห้า นายการปะทะครั้งนี้เป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วจนพบทหารเวียดนามใต้และทหารอเมริกันประกาศทางวิทยุสดีวีรกรรมของทหารไทยครั้งนี้หนึ่งอาทิตย์ต่อมาผู้บังคับกองพันกล้าตายอที่ ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามยิงตัวตายในบังเกอร์เพื่อหนีความอับอายส่วนทางด้านนายทหารเสือพรานไทยได้รับเหรียญกล้าหาญ สามสิบห้า คน เราคนรุ่นหลังขอน้อมคารวะทหารกล้าไทยที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทย ให้เราอยู่ทุกวันนี้เรื่องราวเหล่าแด่ท่านผู้ชนะเหล่าชนเสือพรานไทยนักรบชุดดำ ทหารไทยในยุคสงครามอินโดจีนได้แสดงให้ทหารฝรั่งเห็นปาฏิหาริย์ในหลายสมรภูมิ